สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาน้ำท่วมครับซึ่งความคืบหน้าในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนั้นนะครับซึ่งก็ดำเนินการจ่ายเงินมาอย่างต่อเนื่องนะครับผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งธนาคารออมสินนะครับโอนเงินให้ผู้ประสบภัยแล้วเนี่ยสี่ครั้งนะครับจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน หกสิบแปด ครัวเรือนครับเป็นเงินกว่า เก้าร้อยหกสิบเอ็ด กว่าล้านบาทนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของการโอนเงินนะครับจะมีการโอนเงินอีกทีเนี่ยเป็นวันพรุ่งนี้ครับคือวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งจะเตรียมโอนให้อีกสี่จังหวัดครับ สำหรับในส่วนของสี่จังหวัดนี้นะครับจะโอนเงินให้ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ได้แก่พื้นที่สี่จังหวัดคือร้อยเอ็ดตาก ปทุมธานีและนครปฐมย้ำร้อยเอ็ดตากปทุมธานีและนครปฐมจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือนเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทครับ ทีนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของอีก ยี่สิบ จังหวัดนะครับทางปภ.เขาแจ้งเอาไว้นะครับ ยี่สิบ จังหวัดนี้นะครับเขาจะต้องมีการตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องของรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมนะครับได้แก่ จังหวัดเพชรบูรณ์มหาสารคามนครสวรรค์ อุทัยธานีสิงห์บุรีสุรินทร์บุรีรัมย์สุราษฎร์ธานีลำปาง สุโขทัยกำแพงเพชรหนองบัวลำพูกรุงเทพมหานครระนองน่านตรัง นครราชสีมาบุรีรัมย์เชียงรายและนครนายก ซึ่ง สำหรับ ยี่สิบ จังหวัดนี้นะครับจะมีจำนวน ผู้ประสบอุทกภัยที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบหก ครัวเรือนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะต้องดำเนินการตรวจสอบแล้วก็รีบดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมก็เป็นขั้นนะครับก็คือ ห้าพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับตามเกณฑ์กติกาของรัฐที่กำหนดเยียวยาน้ำท่วมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบก็รอรับการโอนเงินครับสำหรับผู้ประสบอุทกภัยที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาน้ำท่วมครับ